หวานกันอีกแล้วจ้าสำหรับคู่นี้ ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ที่ผันตัวเองจากคู่จิ้นสู่คู่จริง แถมมักจะมีเรื่องราวดีๆ หรือโมเมนต์ดีๆ มาฝากแฟนคลับชาว เอ็น วาย อยู่เป็นประจำ และยังน่ารักเป็นกันเองทั้งในจอและนอกจออีกด้วย ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักๆให้แฟนๆ ได้ฟินจิกหมอนกันอีกแล้ว เมื่อสาวญาญ่าโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ทำเอาพี่แบร์เก็บอาการไม่ไหวรีบคอมเมนต์ส่งให้หัวใจรัวๆ งานนี้แฟนๆ อดไม่ได้เข้ามาแซวกันสนั่น พร้อมเชียร์ว่าอยากเห็นข่าวดีของทั้งคู่ เมื่อไหร่จะแต่งน้า